ไม่
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สวัสดีครับจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่อง กล้อง ติดตั้งข้างรถและหน้ารถนะครับ ค่อนข้างที่จะ เอ่อเป็นเช่นนี้ฮะ
ไอ้เหี้ย
ตอนเช้าในจราจรติดขัด มีมอเตอร์ไซค์ ข้างซ้ายข้างขวา มาเกาะข้าง บางทีก็มาเกย
ไอ้
ตรงข้างๆล้ออะไรเงี้ยหน้าหวาดเสียว ติดเอาไว้ดูครับ เวลา รถเคลื่อนตัว หรือเวลา
ขี้แตก
<coughs> ชิดข้างเนี่ย ชิดข้างก็
อย่างที่เราติดในซอกมีคนมาต่อรถข้างๆเราได้เหมือนอยู่ในซอกแคบอะครับ
มัน จะได้ไม่ปีนไม่ปีนฟุตบาท ใช่
คือใช้กล้องตัวนี้แหละครับ
ใช่ใช่ครับ
แนะนำไม่
เสร็จแล้วก็เนี่ย
ว้าว
เพิ่มทัศนวิสัยในการขับรถ บริเวณพื้นผิวจราจรครับ
อุ้ย
เอ่อเนี่ยฮะ ดู
อุ้ย
เนี่ยครับ
อุ้ย ตาย
ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจ ว่ามันข้างหน้าเนี่ย
โอ้ย
<coughs> หรือข้างๆเนี่ย
ดูเลย
เอ่อสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันก็ได้เห็นอะไรประมาณนี้นะครับ
โอ้ย
เนี่ยตอนนี้รถข้างหน้ากำลังเต็ม
โอ้โหใครขึ้น
กำลังขึ้นทางด่วน
อื
กำลังขึ้นทางด่วนเสร็จแล้วก็
ม
เราก็ได้เห็น ทุกทุกมุมมุมข้างหน้า มุมข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าด้วยอะไรข้างหลังด้วย เห็นหมดนะครับ
อืม
สังเกตไหมฮะว่า <coughs> นี่คือมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า
เปิด ตานะ
ภาพในกล้องที่ติดข้างหน้าเนี่ยมันจะเห็น
ตา เออตาสอง
ระยะห่าง มอเตอร์ไซค์กับรถเรานะครับ
ว่าแล้ว
สามารถที่จะกะถูก ถึงโรงแรมขิมปรีไม่เลี้ยวนะครับตรงไป
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกเลยนะ
ตรงตรง เสร็จแล้วก็จะเลี้ยว ไปส่งลูกบริเวณนี้ฮะ ไปขอความอนุเคราะห์จากเขาเนื่องจากข้างหน้า มีจราจรคับคั่ง ก่อสร้างอุโมงค์ ครับ เสร็จแล้วดูนะฮะในขณะที่เข้าจอดเนี่ย เราจะได้เห็นเส้น เส้นอย่างชัดเจนนะในการ ในการตรงเข้าไปเพื่อจอด เห็นล้อไหมฮะล้อล้อเนี่ย
ตาโต
เราทำล้อให้ตรง
ตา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 
นะครับล้อให้ตรงแล้วก็ แล้วก็ เข้าไป
ว้าวตกใจ
นะครับ โดยที่ว่าล้อเนี่ยไม่สามารถที่ <coughs> หลีกเลี่ยง การเหยียบ มุม ของไอ้ไอ้แผงกั้นเนี่ยถ้ามันไปสัมผัสกับล้อเนี่ยล้อยางอาจจะแตกได้นะครับนี่คือประโยชน์ ของกล้อง
ติดแปดอยู่
เอ่อ front side camera นะครับ ซึ่งดีไซน์ ด้วยตนเองแล้วก็ นำเข้าสินค้าจากประเทศจีนสวัสดีครับ เพสนะครับ เราสามารถที่จะสั่งซื้อทาง ไปรษณีย์โดยโอนเงินผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ รอประมาณสักสิบห้าวัน สังเกตตัวหนึ่งประมาณสัก สามร้อยกว่าบาทแค่นั้นนะฮะสี่ตัวก็เอาสี่คูณเข้าไป นี่คือค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องสูญเสียไป มันคุ้มค่ากับเงินที่เราสูญเสียไปเป็นอย่างมาก คุ้มที่สุด